สวัสดีครับหมอเก่ง Channel นะฮะติดตามหมอเก่งได้วันนี้นะฮะหมอเก่งจะพามาชมต้นส้มโอของหมอเก่งนะครับเห็นไหมครับต้นนี้กำลังจะแตกยอดกิ่งใบสวยงามมากเลยนะครับ นี่ฮะเข้าสู่ฤดูหนาวฤดูแล้งแล้วฮะ อากาศที่จะแห้งแล้งมากเลยนะครับหมอเก่ง จะมาทำการ พรวนดินใส่ปุ๋ยแล้วก็กลบโคนต้นส้มโอนะครับตามหมอเก่งมาเลยนะครับ
มาดูต้นส้มโอของหมอเก่งนะครับหลังผ่าวิกฤตนะฮะช่วงหน้าฝนจะเจอปัญหาเรื่องหนอนชอนใบนะฮะ รู้สึกว่าเข้าสู่หน้าหนาวแล้วหนอนชอนใบก็ไม่ได้มารบกวนนะฮะต้นนี้ก็น่าจะตายไปแล้วครับนี่ฮะ ใบก็ไม่ได้มีว่าเป็นร่องรอยคล้ายทางรถนะฮะทางแข่งรถก็ไม่มีหนอนชอนใบแล้วครับการเติบโตฤดูนี้ก็ถือว่าเป็นการเติบโตที่น่าพอใจนะฮะ นี่ครับคือลักษณะของใบที่อยู่ช่วงฤดูฝนนะฮะที่จะโดนหนอนชอนใบกินนะครับเมื่อหนอนชอนใบกินตามมาแล้วก็จะมาเกิดเชื้อราตามมานี่ฮะใบหยิกใบหยางตามมานะครับสุดท้ายแล้วก็จะกินลำต้นนะครับทำให้ลำต้นนี้ฮะใบร่วงหมดครับเป็นแบบนี้ครับแล้วก็เหี่ยวไปนะครับหมอเก่งกำลังจะทำการฟื้นฟูนะครับไม่ได้ใส่อะไรครับใส่แค่ใจอย่างเดียวนะฮะ นี่ฮะ อันนี้คือลักษณะของต้นนะครับหมอเก่งก็ทำการรดน้ำครับเดี๋ยวตามหมอเก่งมาเลยครับว่าวันนี้หมอเก่งจะทำอะไรให้ดูนะครับตามมาเลยนี่ครับให้ดูกันชัดๆนะครับหลังจากหนอนชอนใบกินเสร็จแล้วก็จะเชื้อราตามมาก็จะกินกิ่งก้านอันนี้ฮะทำให้เกิดใบหักใบมันเหี่ยวใบมันตายไปนะฮะปรากฏว่าตายไปสองต้นนะครับต้นนี้สามารถรอดชีวิตมาได้ก็กำลังจะแตกใบกิ่งก้านสาขาสวยงามเลยนะฮะเนี่ยกำลังที่จะแตกใบอ่อนนะครับนี่ครับ ช่วงนี้ก็ ต้องระวังแต่หนอนละฮะหนอนผีเสื้อพวกนี้นะครับหนอนชอนใบก็แมงไม่มานะครับช่วงนี้ฮะ ทำการเทขี้วัวใส่นะหมอเก่งทำการเทขี้วัวใส่รอบโคนต้นนะครับก็พรวนดินโคนพรวนดินยกดินรอบๆโคนต้นนะครับนี่ฮะ นี่ฮะรอบๆโคนต้นนะครับหลังจากนั้นหมอเก่งก็เอาหญ้านะฮะหญ้าที่ได้เสร็จแล้วนะฮะนี่ครับ เอามากบโคนรอบๆต้นนะครับเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับอันนี้คือลักษณะของการให้น้ำของหมอเก่งนะครับนี่ฮะเป็นท่อพีเจาะรูแบบนี้ฮะให้น้ำเปียกๆแบบนี้ครับ จากนั้นก็เอานี่แหละครับ เศษหญ้าวัชพืชพวกนี้แหละครับ มาคุมไว้โคนต้นนะครับต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับที่บาดเจ็บสาหัสนะครับจาก อ่าหนอนชอนใบนะฮะนี่ฮะ ปรากฏว่ามันก็สามารถที่จะฟื้นคืนชีพที่จะแตกกิ่งยอดสาขาใหม่นะฮะ นี่ฮะลักษณะของใบที่มันโดนกินไปก็เชื้อราตามมาทำให้เกิดใบ ตายไปนะครับกิ่งก้านตายไปนะครับก็กำลังจะงอกนะครับเศษหญ้าวัชพืชที่หมอเก่งทำการดาหญ้ารอบๆแถวนี้นะฮะนี่แหละครับหมอเก่งก็ทำการ
ใหม่แล้วครับต้นนี้ครับ
เป็นที่เก็บความชุ่มชื้นอย่างดีเลยนะครับเอาไปกบโคนต้นส้มโอนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะเศษหญ้าพวกนี้แหละครับเราต้องมองในแง่บวกนะฮะว่าเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เลยนะฮะนี่ครับผม
เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวฤดูแล้งนะช่วงนี้ฮะจะมีอากาศร้อนจัดมากเลยนะฮะ แต่ว่าหมอเก่งคิดว่าถ้าเราให้น้ำให้อะไรเต็มที่ พืชผักพวกนี้ก็จะเติบโตได้ดีครับมีการสังเคราะห์แสงได้ดีครับมาติดตาม ต้นส้มโอของหมอเก่งนะครับนี่ครับหมอเก่งได้ทำการเอาหญ้านี่ฮะ หญ้าพวกนี้เลยนะนี่ครับมากบไว้ตรงโคนเลยนะฮะกบตรงโคนนะครับ นี่ฮะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นในฤดูหนาวฤดูแล้งนี่
อีกต้นหนึ่งนะครับหมอเก่งทำการกบโคลนนะครับเอาเศษหญ้าวัชพืชพวกนี้แหละครับ มากบโคลนเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ต้นส้มโอของหมอเก่งนะครับเห็นนะสาใบกำลังแตกกิ่งก้านสาขาใหม่นะครับเป็นที่น่าเสียดายตอนฤดูฝนนะฮะปรากฏว่าหนอนชอนใบกินแล้วก็มีเชื้อรากินนะฮะนี่แหละครับที่เห็นกันชัดๆแบบนี้แหละครับกินกิ่งก้านต้นตายหมดเลยนะฮะนี่ฮะก้านมันตายครับนี่ฮะ ไม่เป็นไรครับหน้าละหนาวนี้หน้าแล้งนี้ แดดร้อนดีนะฮะหมอเก่งก็ทำการใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับกบโคน เอาวัชพืชหญ้าพวกนี้แหละครับมาใส่นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ